อุ๊ยขอบคุณน้องโบนะคะเมมิรามาส่งแล้วนี่มีการให้ชีมดด้วย ของดีต้องบอกต่อนะคะ นี่ สวยงาม
ถึงแล้วนะคะเมมิราจากคุณ Bow Maylada นะจ๊ะ โอ้ เคล็ดลับความสวยของโบเมด้าจ้ะ
เมมิล่าของน้องโบกับพี่เฟียสนะครับ นี่มีป้ายชื่อให้ด้วยน่ารักมากๆ โหแพ็กเกจ luxury มากๆเลย และที่สำคัญของเขาคุณภาพจริงๆนะครับ
เมื่อวานก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
เอ๊ะหนูเห็นแล้วขอคิวเดินสาย
เป็นอะไร เป็นอะไร
ปกติ
คิวโปรโมทต้องออกคู่นะ
ปกตินะ โบกับแบมไม่ว่างไม่เป็นไรมีเอสกับพร
เออกับพร
ขอบคุณนะไฮยีนเขาบอกว่าหน้าตาจะแปลกนิดนึง ก็ไม่คิดว่าจะแบบ อืม เอ๊ะ <laughs> พี่กินแล้วพี่จะตุยเย่ไหมอะลูก ยังไง